หากคุณกำลังมองหาเช่ารถหรูเราขอแนะนำเป็นรถไฟฟ้า 100% MG Maxus 9 รถไฟฟ้า 7 ที่นั่งนะครับ ซึ่งจะตอบโจทย์ในเรื่องความหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้คุณอย่างแน่นอนครับ โดยรถ MG Maxus ของเราเนี่ยนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ คือรุ่น V Super Luxury นะครับ ราคาค่าตัวตอนซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ 2.699 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถือว่าออปชันของรถคันนี้จัดเต็มมากนะครับ ทั้งระยะทางที่สามารถวิ่งได้เนี่ยนะครับ ตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยวิ่งได้ 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าวิ่งจริงเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 450 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามการใช้งานนั่นเอง ซึ่งถือว่าชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยคุณสามารถเดินทางไปต่างจังหวัดและกลับมายังกรุงเทพได้แบบสบายๆเลยครับผมระบบภายในนะครับเบาะโดยสารเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้ผสมกับวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับสีดำโดยมีที่นั่งทั้งหมด 7 ที่นั่งนะครับ โดยเบาะคู่หน้านะครับกับเบาะ captain seat นะครับแถวที่2เนี่ยนะครับด้านหลังคนขับเนี่ยก็จะปรับไฟฟ้าได้นะครับพร้อม Memory Seat แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีระบบนวดหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ สามารถสั่งงานผ่านตัวหน้าจอได้เลยครับ สะดวกและรวดเร็วมากๆครับ หน้าจอกลางนะครับขนาด 12.3 นิ้วเป็นแบบสัมผัสนะครับ เราสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านตรงหน้าจอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสลูปหรือเปิดฝาท้ายรถหรือเปิดปิดไฟเนี่ยเราสามารถ control ได้จากตรงนี้เลยนะระบบความปลอดภัยของ MG Maxus 9 เนี่ยก็ให้มาครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนรถออกนอกเลนและดึงรถกลับมาอยู่ในเลนนะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบ Blind Spot นะครับหรือเตือนมุมอับสายตา แล้วก็มีระบบ เตือนเมื่อคนขับมีอาการเหนื่อยล้าครับ ส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยก็มีมาให้รอบคัน แล้วก็มีกล้องมองแบบ 360 องศามาให้ด้วยนะครับผมหลังคาเป็นแบบ Panoramic Sunroof นะครับ สามารถเปิดได้กว้างมากนะครับผมซึ่งเหมาะกับครอบครัวที่เดินทางไปเที่ยวไกลๆเนี่ยอยากดูบรรยากาศอยากสัมผัสบรรยากาศภายนอกเนี่ยเราก็เปิด Panoramic Sunroof เอาหน้าออกไปรับลมชมบรรยากาศได้เลยนะครับผมหากสนใจเช่า MG Maxus 9 กับเรานะครับก็เรามีบริการหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเช่าขับเองเช่าพร้อมคนขับเช่ารับส่งสนามบินเราก็มีครับโดยราคาเริ่มต้นเนี่ยวันละ 5,350 บาทต่อวันนะครับผมเอกสารต่างๆที่จะทำการเช่าเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากครับสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำก่อนที่จะเช่าครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็พบกับความรู้ใหม่ๆหรือเนื้อหาสาระใหม่ๆในช่องได้ครับในคลิปหน้า